สวัสดีครับพวกเรา MJ สปอยหนัง วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Target เป้า เชือด ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวล้ำ การซื้อขายของออนไลน์กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน แต่ใครจะรู้ว่าความสะดวกสบายนี้จะนำพาหญิงสาวคนหนึ่งไปพบกับฝันร้ายที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต เรื่องราวเริ่มต้นจากชายคนหนึ่งผู้ขายของออนไลน์ที่นำของมือสองมาขาย แต่เขากลับถูกฆาตกรโรคจิตแทงเสียชีวิต และสวมรอยขายของในบัญชีของเขาแทนจางซูฮยอนพนักงานธรรมดาคนหนึ่งที่ต้องการเครื่องซักผ้าใหม่ แต่ด้วยรายได้ที่จำกัด เธอจึงตัดสินใจมองหาเครื่องซักผ้ามือสอง และเธอก็พบกับราคาที่น่าดึงดูดใจจากผู้ขายที่อ้างว่าต้องรีบขายเพราะจะย้ายไปต่างประเทศ แต่เมื่อเครื่องซักผ้ามาถึงความจริงก็เผยออกมาว่ามันใช้งานไม่ได้ เธอถูกหลอก และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสุดสยองขวัญ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ไปชมกันได้เลยครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็ฝากช่วยกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา โลกในยุคสมัยนี้เต็มไปด้วยเครื่องมือสื่อสารที่ช่วยให้เราสามารถใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะการซื้อขายที่สามารถทำได้ง่ายมากขึ้นแล้ว ชายคนนี้ก็เป็นหนึ่งในพ่อค้าขายของออนไลน์ที่นำของมือสองมาขายผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าจางซูฮยอน ผมจะขอเรียกเธอว่านางเอกแล้วกันนะครับ เครื่องซักผ้าที่บ้านเธอมีปัญหา เธอจึงต้องการที่จะซื้อเครื่องซักผ้าใหม่ แต่เครื่องซักผ้ามือแรกนั้นมันก็แพงเกินไป ถ้าเทียบกับรายได้ของเธอ ผู้ชายคนนี้เขาได้โพสต์ขาย iMac ในเว็บไซต์และกำลังพูดคุยกับลูกค้าของเขา จากนั้นก็มีคนมาขอดู iMac ของเขาและอ้างตัวว่าเป็นน้องชายของลูกค้าคนนั้น ลูกค้าคนนั้นก็ขอตรวจสอบ iMac แล้วก็พบว่าเครื่องนี้ยังใช้งานได้ดี ทั้งสองจึงตกลงราคาซื้อขายกัน แต่ทันใดนั้นลูกค้าคนที่จะมาซื้อ iMac เขากลับหยิบมีดขึ้นมาแทงพ่อค้าคนนี้ จนเขาเสียชีวิต แล้วเขาก็สวมรอยเป็นพ่อค้าคนนี้แทนฝั่งทางด้านนางเอกหลังเลิกงานหัวหน้าก็มาพูดคุยเรื่องเครื่องซักผ้าด้วย ว่าเขาจะเป็นคนซ่อมให้ แต่นางเอกก็บอกว่าไม่เป็นไรคนร้ายที่สวมรอยเป็นพ่อค้าก็นำของที่มีอยู่ในบ้านหลังนั้นเริ่มโพสต์ขายในออนไลน์ ผู้คนต่างให้ความสนใจกับของที่เขาขายและเริ่มสั่งซื้อกันเรื่อยๆ นางเอกที่ต้องการเครื่องซักผ้าใหม่ก็มาเจอกับเครื่องซักผ้านี้ และเห็นว่าราคามันถูกดีเขาเลยตัดสินใจสั่งซื้อ คนร้ายเขียนคำอธิบายไว้ว่าเขาจะไปต่างประเทศจึงต้องรีบขายด่วน นั่นจึงทำให้มันราคาถูกและแล้วก็ถึงเวลาที่เครื่องซักผ้ามาส่งที่บ้าน นางเอกจึงเรียกช่างมาติดตั้งให้ด้วย แต่พอมาเช็คสภาพกลับพบว่าเครื่องซักผ้านี่มันใช้งานไม่ได้แล้ว นางเอกจึงรู้ได้ทันทีว่าโดนมิจฉาชีพหลอกเข้าแล้ว จากนั้นก็พยายามค้นข้อมูลคนขาย และหาข้อมูลการฉ้อโกง แต่ก็ไม่พบร่องรอยของคนขายเลย วันรุ่งขึ้นนางเอกไปแจ้งความกับตำรวจให้ตำรวจช่วยดำเนินคดีให้ แต่ตำรวจบอกว่าเคสที่ถูกหลอกเหมือนกับเธอมีเยอะมาก น่าจะใช้เวลาหลายเดือนเลยกว่าจะถึงคิวของเธอ วันนั้นหลังจากที่นางเอกทำงานเสร็จกลับบ้านเธอจึงไปค้นหาข้อมูลคนขายใหม่โชคเข้าข้างเธอได้เจอคนขายคนนั้นแล้วจากนั้นเธอก็เขียนรีวิวด่าและเตือนภัยคนที่จะเข้ามาซื้อของกับพ่อค้าคนนี้หลังจากพ่อค้าคนนั้นเห็นรีวิวของเธอแล้วก็โกรธมากจึงได้จ้างแฮกเกอร์เพื่อแฮกเอาข้อมูลของเธอทั้งหมดจากนั้นมันก็ทักเข้ามาข่มขู่นางเอกแต่นางเอกก็ไม่ได้สนใจและพิมพ์ด่ากลับไปแทนและบอกว่าตัวเองแจ้งตำรวจแล้วแกไม่รอดแน่พร้อมกับไปนอนพักอย่างสบายใจหารู้ไม่ว่าเธอกำลังโดนพ่อค้าคนนั้นแฮกข้อมูลส่วนตัวและบัญชีของเธอทั้งหมดรุ่งเช้าเธอก็ไปทำงานปกติหลังจากเลิกงานก็ไปกินอาหารกับเพื่อนของเธอในระหว่างกินจู่ๆก็มีคนโทรเข้ามาหาเธอแล้วมาถามเธอว่าโพสต์แจกเครื่องซักผ้าฟรีหรอแต่เธอก็ไม่ได้สนใจเพราะคิดว่าน่าจะโทรผิดแต่ไม่นานก็มีสายโทรเข้ามาอีกแล้วถามคำถามเดียวกันตอนนี้เธอก็เริ่มเอะใจแล้วว่ามีอะไรแปลกๆต่อจากนั้นก็มีคนโทรเข้ามาเรื่อยๆแต่เธอก็ตัดปัญหาโดยการไม่รับสายพอกลับมาถึงบ้านเธอก็เข้าเช็คข้อมูลของเธอแล้วก็พบว่ามีโพสต์นั้นจริงๆจากนั้นเธอก็พยายามเขียนบอกว่าเธอโดนแฮ็กแล้วก็ไม่ได้เป็นคนโพสต์แจกแล้วเธอก็นอนพักไปแต่หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นเรื่อยๆมีคนมาส่งของทั้งๆที่เธอไม่ได้เป็นคนสั่งและติดป้ายบอกว่าเธอโดนก่อกวนและไม่ต้องมาส่งของอีกวันรุ่งขึ้นเธอได้ไปแจ้งข้อมูลนี้กับตำรวจเพิ่มแต่ตำรวจก็บอกว่าไม่มีหลักฐานว่ามาจากบุคคลคนเดียวกันกับที่เธอแจ้งตอนแรกและตำรวจก็ได้ถามเธอว่าไปยุ่งกับพวกมันทำไมแทนที่จะรอทำแบบนี้คนร้ายก็เลยใช้วิธีนี้ในการทำให้เธอยอมแพ้ตำรวจแนะนำให้เธอเปลี่ยนเบอร์และจะรับเรื่องไปตรวจสอบที่ห้องของเธอให้ด้วยแต่พอตำรวจจะไปตรวจสอบที่ห้องของเธอเธอก็ไม่รับโทรศัพท์จึงทำให้เข้าไปตรวจสอบไม่ได้พอนางเอกกลับมาถึงห้องก็พบว่ากระดาษที่เธอติดไว้ในตอนแรกได้หายไปกล้องวงจรปิดหน้าห้องเธอก็ใช้งานไม่ได้ เธอเลยมาปรึกษากับตำรวจและเจ้าหน้าที่หอพักระหว่างนั้นก็มีคนส่งอาหารขับผ่านมาเธอถามว่าส่งที่ไหนก็บอกว่าส่งที่ห้องเธอพอนักสืบเห็นแบบนั้นก็บอกว่าจะช่วยเธอเกี่ยวกับเรื่องนี้เองคืนนั้นเพื่อนของเธอดันจาก็มาหาเธอที่ห้องทั้งสองดื่มด้วยกันและเพื่อนของเขาก็แนะนำว่าให้เธอย้ายห้องออกถึงเวลาที่เพื่อนเธอต้องกลับบ้านเธอเลยเดินลงมาส่งที่รถพอเธอกลับเข้าไปในห้องก็พบว่ามีคนกำลังติดตั้งกล้องวงจรปิดในห้องให้รุ่งเช้าเธอก็มาทำงานปกติแต่ก็มีข้อความทักมาจากแม่ของเธอและแม่ขอให้เธอช่วยจ่ายค่าแอร์ให้ระหว่างที่เธอกำลังจะโอนเงินเธอก็เอะใจว่าใช่แม่ของตัวเองไหมเลยลองตรวจสอบดูและก็พบว่านั่นคือคนร้ายคนนั้นที่จะมาหลอกเอาเงินเธอตกดึกเธอได้ยินเสียงประตูห้องดังเธอจึงไปตรวจสอบดูแล้วก็พบว่ามีคนจะมาขอมีอะไรกับเธอ เพราะเขาถูกชักชวนให้มาแล้วก็พยายามจะเปิดประตูเข้ามานางเอกตกใจกลัวมากเลยโทรไปแจ้งตำรวจผู้ชายคนนั้นเลยถอยกลับไปจากนั้นคนร้ายก็ได้ส่งข้อความมาหาเธอให้เธอโอนเงินไปให้ห้าล้านวอนภายในห้านาทีแล้วเขาจะหยุดเธอตัดสินใจอยู่ว่าจะโอนเงินหรือไม่อยู่นานจนเวลาหมดลงหลังจากนั้นก็มีคนมาห้องเธอเหมือนก่อนหน้านี้เธอกลัวจนร้องไห้แต่โชคยังดีนักสืบจูเข้ามาช่วยไว้ได้ทันเวลาและได้ให้นามบัตรกับเธอไว้ติดต่อเขาคืนนั้นคนร้ายก็ทักมาหานางเอกอีกพร้อมแสดงข้อมูลส่วนตัวของเธอที่มันรู้แต่แทนที่เธอจะรอตำรวจเธอกลับไปยั่วยุคนร้ายวันรุ่งขึ้นเธอขอให้นักสืบไปตรวจสอบบ้านคนที่ขายเครื่องซักผ้าให้เธอแต่พอมาตรวจสอบกลับไม่พบอะไรในห้องและไม่มีคนอยู่ด้วยมีเพียงตู้แช่แข็งเครื่องหนึ่งพวกเขาเลยไปเปิดดูแล้วก็เจอกับศพของพ่อค้าออนไลน์คนนั้นคนที่คนร้ายสวมรอยจากนั้นตำรวจก็ทำการสั่งปิดพื้นที่ตรงนี้และให้เธอกลับบ้านแต่หลังจากตรวจสอบแล้วกลับไม่พบลายนิ้วมือเลยเหมือนคนร้ายคนนั้นจะอยู่ที่นี่นานและทำความสะอาดหลักฐานไว้เป็นอย่างดีเพื่อนของนักสืบจูอาสาจะมาช่วยทำคดีนี้ด้วยคืนนั้นหลังจากที่เธอกลับมาก็รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆในห้องของเธอเหมือนมีคนเข้ามาอยู่อาศัยในตอนที่เธอไม่อยู่ตอนนี้มีเหยื่อที่โดนคนร้ายคนนี้จ้องเล่นงานเหมือนกับนางเอกไปแจ้งความกับตำรวจเกี่ยวกับคนร้ายคนนี้เหตุการณ์ทุกอย่างที่เขาประสบมันตรงกับนางเอกเจอแต่สิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นคนร้ายคนนั้นมาบ้านเธอและพยายามจะฆ่าเธอเธอหนีตายสุดชีวิตเลยทำให้รอดมาได้วันต่อมานางเอกได้ไปทำงานปกติพอกลับมาถึงบ้านเธอก็ได้เจอกับหัวหน้าของเธอที่ตามมาส่งที่ห้องเขาบอกว่าได้ฟังเรื่องราวของเธอจากเพื่อนของเธอแล้วด้วยความที่ช่วงนี้เธอจิตตกจึงได้ไล่หัวหน้ากลับไปแต่หัวหน้าก็ไม่ยอมและจะเข้ามาเธอจึงพยายามปิดประตูจนประตูหนีบมือหัวหน้าหลังจากที่เธอเดินเข้ามาในห้องก็พบว่าคอมพิวเตอร์ของเธอได้เปิดไว้พร้อมกับข้อความของคนร้ายที่เขียนถึงเธอตำรวจพยายามจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดของเธอแต่คนร้ายใส่หมวกกันน็อกเพื่อปิดบังใบหน้าและขโมย เอส ดี card กล้องวงจรปิดในห้องเธอไปด้วยคืนนั้นเธอเลยได้มานอนพักกับตำรวจที่สถานีวันต่อมาเธอไม่ได้ไปทำงานและได้ติดต่อกับคนร้ายเพื่อขอให้เขาหยุดพฤติกรรมแบบนี้คนร้ายเลยเสนอว่าเธอต้องจ่ายเงินสดสิบล้านวอนให้เขาโดยการจ่ายตังคนร้ายจะมารับเงินที่ห้องของเธอเวลาสี่ทุ่มและเธอต้องปิดโทรศัพท์ไว้ห้ามเรียกตำรวจด้วยไม่งั้นเขาจะกลับมาทำแบบเดิมอีกนักสืบจูที่พยายามจะติดต่อเธอแต่ก็ไม่เป็นผลเพราะโทรศัพท์ถูกปิดไว้ระหว่างที่รถนักสืบจูจอดอยู่ใกล้หอของเธอก็มีคนร้ายพุ่งเข้ามาพังกระจกและได้วางยาสลบเขานักสืบจางจูฮยอนเพื่อนของนักสืบจู หลังจากตรวจสอบข้อมูลจนได้พบว่าเมื่อสี่วันก่อนที่นางเอกมาแจ้งความเขาก็อยู่ตรงนั้นและตอนมีการส่งของคนร้ายก็อยู่ที่นั่นคอยแอบดูอยู่ใกล้ๆหลังจากคนร้ายวางยาสลบเสร็จเขาก็ได้เดินขึ้นไปบนห้องของนางเอกแต่ในระหว่างที่จะเปิดประตูก็ได้พบกับหัวหน้าของนางเอกซึ่งอยู่นอกห้องหัวหน้ารู้ได้ทันทีว่านี่คือคนร้ายคนนั้นเลยด่าและต่อว่าไปจากนั้นก็มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นคนร้ายใช้มีดที่พกมาจ้วงแทงไปที่ร่างกายของหัวหน้าจนเขาเสียชีวิตตัดมาที่นางเอกตอนนี้เธอนอนมองไปที่กล้องวงจรปิดแล้วก็รู้สึกเอะใจกับคำพูดของช่างในวันนั้นเธอเลยเดินตรวจสอบห้องของเธอแล้วก็พบว่ามีกล้องวงจรปิดซุกอยู่ทุกซอกทุกมุมในห้องของเธอเธอมองไปรอบๆจนได้ไปเจอกับศพหัวหน้าของเธอที่อยู่มุมห้องหลังจากนั้นคนร้ายก็เปิดประตูเข้ามาหาเธอเธอตกใจกลัวมากและรีบวิ่งหนีแต่คนร้ายก็จับเธอไว้ได้ทันจนเธอล้มลงคนร้ายก็ถามเธอว่าจำเขาได้ไหมเพราะว่าเขาก็คือช่างที่มาติดกล้องวงจรปิดในวันนั้นและเขาได้วางยาสลบเธอนักสืบนาซึงยอนที่เพิ่งขับรถมาถึงก็ได้เจอกับนักสืบจูที่นอนหมดสติอยู่ในรถและได้พยายามปลุกเขาให้ตื่นและได้วิ่งเข้ามาในห้องของนางเอกแต่ไม่ทันแล้วคนร้ายได้พานางเอกขึ้นรถและกำลังจะพาหลบหนีไปนักสืบหนุ่มรีบขับรถตามไปและได้ติดต่อกับตำรวจนักสืบจูที่เพิ่งได้สติก็รีบขับรถตามไปตามตำแหน่งที่ได้มาจากนักสืบใหญ่นักสืบหนุ่มกับคนร้ายขับรถไล่ล่ากันอย่างดุเดือดนางเอกที่ได้สติขึ้นมาได้พยายามก่อกวนคนร้ายที่กำลังขับรถอยู่นักสืบนาซังยอนพยายามใช้รถของเขาชนไปที่รถของคนร้ายจนในที่สุดพวกเขาถูกรถบรรทุกที่ขับผ่านมาชนทั้งคู่นักสืบจูที่เพิ่งมาถึงก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยนักสืบนาซึงยอนได้รับบาดเจ็บมากและไม่ได้สติส่วนคนร้ายกับนางเอกไม่ได้เป็นอะไรมากและคนร้ายได้พังประตูหลบหนีต่อไปนางเอกและนักสืบนาซึงยอนได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลภายหลังนักสืบนาซึงยอนได้เสียชีวิตลงหลังจากนั้นก็ไม่พบร่องรอยอะไรของคนร้ายอีกเลยนักสืบจูได้มาตรวจสอบกล้องวงจรปิดในถนนและได้เห็นคนร้ายหลบหนีไป จากนั้นพวกเขาทั้งสามคนนักสืบจูนางเอกและเพื่อนได้วางแผนร่วมกันว่าจะล่อคนร้ายออกมาด้วยการแกล้งเป็นเหยื่อให้เขาออกมาติดกับโดยสร้างบัญชีของเพื่อนนางเอกขึ้นมาและได้ติดต่อซื้อของกับคนร้ายคนนั้นและนางเอกก็จะเป็นคนซื้อของเพราะเขาเป็นคนเดียวที่เคยเห็นใบหน้าของคนร้ายคนนั้นเธอปลอมตัวไปแล้วโชคก็เข้าข้างเธอเธอได้มาเจอกับคนร้ายคนนั้นและได้เข้าไปในห้องโทรศัพท์บอกนักสืบจูว่าเจอเขาแล้วแต่หารู้ไหมว่าคนร้ายคนนั้นก็จำนางเอกได้และได้พังประตูเข้ามาวางยาสลบเธอคนร้ายเริ่มเดินดูรอบๆห้องหลังจากนั้นไม่นานนางเอกก็ได้สติเธอก็พยายามเรียกให้ตำรวจมาช่วยคนร้ายเห็นแบบนั้นเลยรีบมาหาเธอ รอบนี้เขาจะฆ่านางเอกจริงๆ เขาหยิบมีดขึ้นมาและกำลังจะเดินเข้าไปแทงเธอ นักสืบจูพุ่งเข้ามาช่วยไว้ได้ทันเวลา และได้มีการต่อสู้กันเกิดขึ้น นักสืบจูพลาดท่าและกำลังจะถูกฆ่า แต่นางเอกก็มาช่วยดึงความสนใจไว้ได้ทัน คนร้ายพุ่งเข้ามาหาเธอและกำลังจะฆ่าเธอ นักสืบจูก็วิ่งเข้ามาจับแล้วก็โดดตึกลงไปด้วยกัน นางเอกรีบวิ่งลงมาช่วยนักสืบจูจัดการกับคนร้าย จนในที่สุดคนร้ายก็เสียชีวิต หลังจากนั้นชีวิตของเธอก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติ ผลสรุปของคดีคนร้ายคนนี้คือเขาจะลักขโมยและฆ่าคน คนร้ายใช้ข้อตกลงทางออนไลน์เพื่อข่มขู่และสังหารเหยื่อ จากนั้นเขาก็ขายสินค้าของเหยื่อเพื่อทำกำไร แม้ว่าคดีนี้จะปิดไป แต่การซื้อของออนไลน์ยังคงดำเนินต่อไป เรื่องนี้สอนให้เราเห็นถึงความอันตรายที่แอบแฝงกับการขายของออนไลน์ และการไม่ระมัดระวังเรื่องข้อมูลส่วนตัว ทุกการตัดสินใจเล็กๆ อาจนำไปสู่ผลที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็ตาม โลกออนไลน์ก็เต็มไปด้วยความสะดวกสบาย แต่ความระมัดระวังคือสิ่งที่เราทุกคนควรมีติดตัวไว้เสมอ คุณผู้ชมตีความหนังเรื่องนี้ว่ายังไง ลองคอมเมนต์มาบอกเราได้นะครับหากถูกใจคลิปที่เรานำมาเล่าให้ฟังก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีครับ